ก็ได้เรียนหนังสือบ่
บ่
โอ้บ่ได้เรียนเนาะ
บ่เรียนดอกบ่เรียน
อ๋อบ่ได้เรียน
ค่อยเรียนเออนี่นี่
มันจ้องไหนนี่ดีนี่
ต้องนี่คือนี่
ว่าจะตัดขามันลงเลย เนาะตัดให้มันตามตามมาเลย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 ขึ้นแน่นั่นเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ ทิพย์พร้อมทีมงานก็อยู่ที่แก่งกอกเนาะ ซึ่งก็กำลังสิเดินทางไปที่บ้านแก่งกอกดงเนาะ พอดีมีแฟนคลับเนาะท่านหนึ่งเพิ่นแจ้งมาทางเพจ thip channel ว่ามีผู้หนึ่งหัน เพิ่นพิการมาแต่กำเนิดเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็อายุประมาณสิบปลายปี แล้วก็เพิ่นอยากได้รถเข็นเนาะ แล้วก็อยากให้ทีมงานลงไปเบิ่งเนาะ ก็เลยสิเดินทางไปเนาะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังบ่ฮู้ว่า อยู่บ่อนใดของแก่งกอกดงเนาะ อ่ะทีมงานโทรหาเลย โทรหาผู้เพิ่นส่งข้อมูลมาให้ ถามทางเนาะน้องชื่อหยัง
ยังบ่ได้ทำสิลงมาถ่ายเอา
ยังบ่ได้ถามชื่อเนาะ
ตัวจริงเลย ก็เลยบ่ได้ถามไป
เป็นผู้ชายเนาะพี่น้อง ซันเบียโซ
มีแยก
สบายดี
โดย
ตอนนี้เราขี่รถเข้ามาแล้วเนาะใกล้ตลาดเข้ามาแล้ว อัน
เออเจ้าขี่ลงมาเลยบันดงพี่ขี่ลงมาจนเห็นบ่อนขายน้ำอ้อยพี่
โอเค ตอนนี้กำลังฮอดสามแยกกำลังฮอดบ้านแก่งกอกกลาง
เออแก่งกอกกลางขี่มาอีก
ขี่ลงไปอีกเนาะ
เออขี่ลงมาแล้วมีบ่อนขายน้ำอ้อยดอกทุกคนอยู่ในหน้าทางนี่
โอเคกำลังฮอดสามแยก
จะอยู่ไสบ่แม่นโง่กินนี่หันบ่
กำลังฮอดสามแยก สี่แยกบ่นี่
สามแยกหรือสี่แยก
สี่แยก บอนวัดนี่ได้สี่แยกวัดสองห้าศูนย์เจ็ดนี่
ป้ายแก่งกอกกลางอยู่เทิงผุตะวะ
แสดงว่าเขามาผิดทาง
อ่ะคือบ่เห็นรถข่อยแน่มึงอ่ะ
อ่า เดี๋ยวนี้เขาอยู่นาวัดอันนาวัดที่มีมีเลขสองห้าศูนย์เจ็ดอยู่หลังคานี่
หน้าวัดใช่เกาะนะ
นานาวัดแกงกอกดงในแกงกอกกลางบ่นี่
หน้าวัดใหญ่บ่เออขี่ลงมาอีกงอมาอีก
ไปทางไปทางปูย่างเลยแม่นบ่
บ่ทางคอนกรีต
อ่าอ่าท่องก้อนกินนั่นแหละ
เออขี่ลงมาเลยบันดงพี่มันมีป้ายดอกบันดง
อ๋อ
ขี่ลงมาทางตะเวนออกพี่
โอเค
ขี่ตามทางทางคอนกรีตลงมาเลย
อ่าลงลงไปไกลบ่
จะเห็นบ่รถหุ่นไดทางหน้านี่แม่นบ่รถจะทางหลังน่ะ
ขาว
แม่นแม่นละเห็นอยู่คนใดทางหน้า
เออจะขี่ลงมาเลยน้ำรถหุ่นไดลงมาพี่
อ๋อโอเค
สุดเนาะ
เออ
เจ้าก็อยู่หันบ่
ก็เป็นไปยืดยอดอะไรจุด
ไส
วิหารไทย
โอ้บ่เคยเข้ามาทางนี้ใหญ่เนาะ
ก็จะสุดบาทเนาะ
ไสเพิ่นอยู่ไส
น้ำอ้อยเด้
ไสน้ำอ้อย อ๋อจอดอยู่หันพอดี
ทางน้ำดิทางน้ำทางน้ำ
แม่นเนาะบ่อนนี้เนาะ เสื้อฟ้า
ใช่แล้วค่ะ เขาทางห้องเลยจะสิเขาไปทางห้อง
สบายดี โดยตัวจริงเสียงจริง
เพื่อนเพิ่นหาอยู่พุ่น
เออเอามันออก
แล้วเพิ่นมาหลินเพิ่นทานมา
บ่โอ้ผู้ชายนี่ ให้เพิ่นไปเฮือนเพิ่นได้บ่
ไปเฮือนเมื่อเฮือนไป เมื่อเฮือน
โอ้ผู้นี้เนาะ
เพิ่นมาหลินน้ำแม่เฒ่าบ่ายมาแล้วมาหลินน้ำแม่เฒ่า
มามิจะคาดมาก
คานมาเลยแต่แดดฮ้อนๆ
โอ้
ขันย่ามพ้นกับคานมามาผู้มือมาหลินนะ
บ่
ลงมา
อันอยู่จากปีแล้วเนาะ
ห้วยสาวปลายอยู่ได้
สบายแล้วบ่โอ้เป็นแต่เกิดบ่
เป็นแต่เกิดผู้อันเป็นแผดผู้เอื้อยหาย่างได้ผู้เอื้อยนะ
เกิดกับเป็นคือกันบ่แต่ก่อน
โอ้เอื้อยหาเป็นฟ้าแฝด
เป็น เอื้อยหาย่างได้แต่อันนะผู้แลบ่ได้เป็นพิการ
อ๋อ
แล้วเฮือน
โอ้ยางแนวนั้นเมื่อเนาะใกล้บ่เฮือนเพิ่นนะ
เด้นี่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 รถลอกกับผมมีเออว่าไปเห็นตาทิพย์เสียน่ะเด้อโทรหาเราเด้อว่า
เที่ยวเวียเที่ยได้การนั้นในกระเบื้องอันนั้นแหละ
โอ้บ่ได้เอาอีหยังห้องเลยเนาะ โอ้เป็น
ตะกี้ตะกี้หนทางอันนี้ให้กระเต็กแล้วหนทางอันแดงนี่เด้
อ๋อ
อันนี้ยังว่ามันหักฮอด
มาบ่ลูกกุลา
เพิ่นเพิ่นอยู่กับไผซั่นน่ะ
ก็แม่
กับแม่
และเอื้อยค่ะผู้แผดนี่บ่ได้เป็นหยังได้หยังได้เอื้อย
โอ้เป็นมาแฟนกันมั้ง
อ๋อ
ผู้ได้เอื้อยนะบ่อยู่บ่
บ่เอื้อยหาอยู่กูเอื้อยหาไปหาเงินเอื้อยหา
โอ้ไปไทยบ่
อยู่ได้สวรรค์นี่
โอ้อยู่อยู่กับแม่สองคนบ่
อยู่กับแม่สองคนพี่เอื้อยมาแต่ไทยเออบ่แม่พี่เอื้อยน้องไผ่
อ๋อ
จอดจอดนี่ก็ได้
บ่อนไปหากับบ่ได้ร้ายดอกมาหาแม่เฒ่านี่แล้วก็เข้าในเฮือนป้า
อ๋อ
บ่อนเพิ่นไปนั่นเพิ่นเคยไปหลินเด้ มาในเฮือนนี่กูมือ สิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วก็มาบางเทื่อมาแต่สิบโมงพุ่นแล้วแล้วก็ค่ำพุ่นแล้วจากเมือบัดนี้
อ๋อโดยพอดีเอื้อยก็มานำแหน่เฮาสิไปเฮือนเพิ่น
เดี๋ยวจะไปไปนำกันเด้อ
บ่ได้มีหยังบ่ทางหน้านี่
จำ ใส่
อืม
แม่น สบายดีเอื้อยเด้
สบายดีเพิ่นนะแม่ลูก
ไปดิไปดิ
ไปดีเด้อ
ไปดิ
มือก็ยกขึ้นตะวันสินั่งอยู่ซื่อ
สวัสดี
เด้เพิ่นถ่ายรูปอ้ายย่อมือดูลูก
ๆยกมือขึ้นมือหัน
ไปดี
สวยไปดิ
สวัสดี
เออ
เออนางนี้บ่
เออนั่นแหละ
หึ
นั่งนี่แหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะขอติดไมค์แหน่
เออ
อืมแต่ว่าลมยังเข้าใจกันหมดเนาะ
เออ
นั่งกันนะ
บ่นั่ง
เออนางนี่ก็ได้ยับมาอีก
อันนี้ตักเอาไปง่ายเอาตักมาให้แล้ว
เออบ่บ่บ่เป็นหยังยับยับมายับมาผีก็ได้
และสบาย
ยักลูก
แต่ว่า
ยับมาใกล้เอื้อยพี่
ยักใกล้ๆเอื้อย
แต่ว่ายังเป็นรุ่นน้องอยู่เนาะ
บ่ได้นางนี่
เอื้อยจัก
ไปเป็นเอื้อยไปเป็นน้องกัน
อ่า
สามสิบ
พอดีแล้วเป็นอ่ะ
ก็ได้ซาวไปอันนี้
อ๋อ อ๋อ
สามสิบแหละ
เออเฮ็ดเรื่อย
แสดงว่าหน้าอ่อนเนาะนี่ อีแม่ว่ากะเล่าแล้วเป็นอาย จักปีแล้วก็
เก้าเก้าเก้าสี่
สาวสไลด์บอกแล้วนะแม่
เศร้าซีเนาะอ่าเศร้า
เออเดี๋ยวสาว
เก้าสี่
ซี
สี่แม่นบ่สาวสี่
อ่า
เออ
นะ
อ่าพอดีอันเอื้อยยังเนาะซื้อเอื้อยจันทมอนบ่
นี่แต่กระเทาน้ำกันได้
แม่น
อ่า
เลย
เด้ไปให้แม่แล้วหาข่าวโลด
เด้อีแม่มานั่งนำแหน่
เออให้แม่แล้วเอาโลด
อ่าเอื้อยจันทมอนเพิ่นเป็นคนส่งมาทางแฟนเพจเฮาเนาะอัน
อืม
ขอถามชื่อก่อนชื่อหยัง
ชาเริ่ม
สลึม
ชาเริ่ม
เช้าอ่ะซื้อแวงซื้อแวงลูกเอาว่ามันสบายซื้อแวง
ชาเริ่ม ที่แวง แวง
ชื่อแว่งเนาะ
ชาเริ่ม
ตะกี้เพิ่นปากแหวงเด้เพิ่นเกิดมาค่ะเพิ่นเกิดมาแล้วเพิ่นปากแหวงบัดนี้มันละจอดเขาเองนี่นี่นี่
โอ้ เอาจอดเขาเอง
อืม
อืมปากแหวง
โอ้มีจอดเขาเองนำบ่
อืม
อืม
นั่งลงลูกนั่งลง
ชื่อแว่งเนาะ
อืม
แวง
อ่ะอายุยี่สิบสี่ปีเนาะ
อืม
โดยแต่ว่ามันสิเออลำลาย
โดยบัดอืม
<laughs> โดยอันอันน่ะก็ได้เรียนหนังสือบ่โอ้บ่ได้เรียนเนาะ
บ่ ไม่เรียนดอกไม่เรียน
อ๋อบ่ได้เรียน
ใครเรียนนะเออ
เขายังบ่เป็นดอก
เรียนบ่เป็น
เรียนบ่เป็น
อืม
อ๋ออัน เดี๋ยวนี้ เอ่อมีความผิดปกติทางด้านร่างกายก็คือแข็งเนาะ
เออ
เหยียดบ่ได้จักมิดเลยบ่แข็งนี่
ไม่ได้ไม่ได้
เหยียดให้เบิ่งได้ไหม
นี่เนี่ย
มันมันจ้องไหนนี่ดินี่นี่
อืม อืม ต้องนี่คือนี่
มันเข่งไหม
โอ้มันแข็งบ่
อืม อืม
แม่น มันเข่งในไอ้ตีนนี่นั่นน่ะเอาเอาขึ้นแล้วก็เบี้ยวไปเบี้ยวไปแบบนี้
โอ้แต่ว่าอันนั่งนั่นนี่บ่ได้เลยเนาะ
บ่มีแต่ไม่ได้นั่ง
ไหนแหละ นานๆทุบเอา
มีแต่นั่งถบนอนนอนก็นอนถบ
อ๋อมีแต่นั่ง นอนก็นอนทบ
อืม
นอนก็นอนถบ
อ่าเป็นแต่เกิด
แม่น
เพิ่งจะเกิด
เป็นเป็นแต่เกิดละแบบว่าหมอหมอเพิ่นว่าจั่งใดตอนเราตอนเกิดมาใหม่หั้นน่ะแบบมีโอกาสสิ หายเป็นปกติบ่
มันก็คือบ่ได้ว่าหยัง
เพิ่นบ่ได้ว่าบ่
แต่กี้หั้นนะเนาะโรงหมอแบบมันบ่ได้ทันสมัยคือเดี๋ยวนี้จังซี่
แต่กี้โรงหมอบ่ทันสมัย เพราะว่าเพิ่นนั่นเป็นลูกฝาแฝดเด้
อ๋อโดยโดย
ฝาแฝดอืมฝาแฝดกับผู้หญิง
อ่ะ ขอถามอีแม่ก่อนเนาะอีแม่อีแม่ชื่อหยัง
ชื่อหนูยาย
อืม
หนูยาย
อ่าแม่หนูใหญ่เนาะ
แม่นแหละ
อีแม่มีลูกจักคน
สาม
สาม
สามฝาแฝดเพิ่นนี่แหล้วกับอันมีลูกชายผู้หลาผู้หนึ่ง
อ๋อแสดงว่าอันเพิ่นนี่เป็นคนกก
ทะกก
แม่นแหละ
แต่ว่าเป็นฝาแฝด
แม่นแฝดหญิงแฝดชาย
เพศหญิงแฝดชายแล้วจึงได้ลูกอีกผู้หนึ่งลูกผู้ผู้ลาหันผู้ชาย
แม่นแหละ แม่นแหละ
โอ้จักปีแล้วซะผู้นั้น
สาวสองปี
สองปีแต่สองคนหาปกติดี
แม่น
โอ้มีแต่เพิ่นนี่
อืม
อ่าและ
มีแต่เพิ่น
ผู้ผู้แฝดเพิ่นนี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่ไอ้อยู่เวียงอยู่
บ่อยู่
อยู่สวน
สวรรค์บ่
สวรรค์นี่ไปรับจ้างล้างถ้วยล้างบ่วงเขาเจ้าหั้นเด้อยู่ในบ่อนอันเขาเจ้าเฮ็ดแก้วเฮ็ดดองก็ไปล้างหั้นเด้
อ๋อ โอ้ไปล้างถ้วยบ่อนเฮ็ดดองเฮ็ดหยัง
เออไปรับจ้างคำ
อ๋อมีแต่สามคนนี่
แม่นแหละ
อ๋ออันพ่อเด้ซะ
เสียแล้ว
โอ้เสียโดนแล้วบ่
โอ้ยสิบปลายปีแล้วเนาะหอยเนาะจะฮอดหกปีแล้ว
อ๋อและ
แต่ฮอดซาวพู้นแหละแต่ก่อนเราก็เฮ็ดเวียกไฟฟ้าหั้นเด้อยู่ในบ้านเรานี่แหละ
อ๋อ
บ่
เราก็เสียตาคือ
แต่ก่อน
หน้าตา
กันนะ
แต่ก่อนเพิ่นเป็นไฟฟ้า
เราก็เป็นคอกินเลือดตาเราก็สวดออกอันน่ะพอง
โอ้แสดงว่าแต่ก่อนหั้นอีอันพ่อหั้นเพิ่นเป็นพนักงานเนาะ
ก็พิการคือกันนะพ่อ แม่นแหละ
ข้าราชการแต่ว่าเสียชีวิตแล้ว
แม่นแหละ
โดยแล้วก็เลี้ยงลูกมาตอนนั้นจักปีนี่
ครับ
สิบปลายปีบ่
อืม
หม้องนี้แล้วหม้อง
อ๋อ
เราเสียนี่บ่แม่นฮอดซาวเลยนะ
เราเสียตา
ตั้งแต่ สิได้ได้เลย
เสียแต่โดนละติ
บ่บ่ทันฮอดดอกเฮ้ยสิหม้องสิบปลายนี่แหละ
อ๋อลามีแบบว่ามีความลำบากจั่งใดบ่แบบหรือว่าแบบลึงแล้วหั้นนะแบบว่าแบบปวดเจ็บปวดอิหยังบ่หั้นนะ
ปวดแล้วกลางคืนมาก็ลอยแข้งลอยขาเพิ่นหั้นแหละปวดไปเด้เพิ่นไปเพิ่นคลานไปปานหยังบางเทื่อก็แม่บ่อยู่แม่ไปหารับจ้างรับบายมันก็ไปหาคานไปหาของกินก็ว่าแม่นนะเฮือนนั้นเฮือนนี้เอาให้กินแล้วก็
บ่
โดย
กินลางเทื่อก็หมดขึ้นมาแต่วัดแต่ว่ามันคลานออกไปนี่นี่ยามอันวันศีลวันพระอะไรเขาก็เอาให้เด้
อ๋อ
เอาของกินของอยู่ให้มันก็คลานเข้ามามันก็กินอยู่นี่แหละอยู่เตียงนี่แหละ
โดยมีแต่คลานไปเนาะ
อือ คลานไป
อืม
<coughs> เพิ่นเอาเงินเอาหยังให้ผู้สิบพันห้าพันแล้วก็มาแล้วก็ก็ซื้อแนวกินซื้อลูกชิ้นนี่แหละเอิ้นมาซื้อ
โดย อ่ามันไปส่วนหลายนี่ไปไกลนี่จักกิโลเมตรนี่
บ่
บ่ได้ไปไกลย่างไปก็แถวนี้แหละเรือนป้าเรือนเอื้อย
บ่เอียงปะกุ้มนี่
อ๋อ
น้องใกล้เคียงนี่เด้คลานไป
อืมเช้าเลย
โดย
คลานไปเขาให้กินแล้วก็คลานมาบางเทื่อก็เขาเอาแนวกินให้แล้วก็คลานมาแหล้วค่ะบางเทื่อแม่มันบ่ได้อยู่เด้แม่ไปหารับจ้างระบายนี่แหละ
อ๋อ โดย อันคือแม่หั้น <coughs> เฮ็ดเฮ็ดหาเงินอะไรก็ไปรับจ้างหยัง
โอ้โกลูกเอ้ยเฮ็ดอยู่ในบ้านในเมืองเรานี่แหละทุกข์ยาก
อ๋อ
อืมเขาอืมมีหยังก็เฮ็ดเพิ่นให้รับจ้างบ่ลูกกาดำนาก็ไปเพิ่นให้เฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดไปหางมหอยงมเม่นนี่ก็ไปงมพาไปงมหอยวานนี่ก็มาแล้วก็มาเอาจี้เอาหยังหั้นแหละมาต้มเฮ็ดกินให้ลูกกินเฮาเฮ็ดใส่หม้อใส่หยังไว้ให้มันเด้เฮาก็ไปมันก็หากินเองมันงมหากินนำเรือนนี่แหละ
มีหยังก็เฮ็ด เฮ็ดไป อ๋อ
อืม
แบบว่าแต่เก่าหั้นตั้งแต่สมัยอีพ่อยังอยู่อันอีแม่เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกบ่
แม่นแหละ
โอ้ แล้วอันคือเพิ่นนี่เด้เพิ่นช่วยเหลือตัวเองนี่แบบใดได้แหน่
ก็ได้แต่อยู่นำมันนี่แหละกับบ่พอสิได้พอนักหนาดอกอย่างเก่งก็หักลงไปดังไผให้แม่ได้หักแม่บ่อยากให้ลงดังพื้นดังไผยัน
อ๋อ
ไผไม้ไผหยังลงไปดังนี่แหละแต่เก่าก็เตาไผอยู่พุ่นแหละ
โอ้เรือนครัวอยู่นี่เนาะ
ได้เพิ่นคานไปอันนั้นบ่สิดอกแล้วแม่เอามาในใกล้ๆนี่มาให้เพิ่นดังเพิ่นหยังเพิ่นก็อยู่กินก็บ่ได้ยากปานใดดอกกินหยังก็กินแล้วก็แล้วของให้
โดย กินหยังก็กิน โอ้เห็นเห็นว่าก่อตารางแสดงว่าให้เพิ่นอยู่บ่
ว่าสิให้เพิ่นอยู่เด้ตอนนั้นมันบัดมักน้ำท่วมเด้น้ำท่วมได้ไคแน่หั้นนะเพราะว่าให้เพิ่นอยู่บัดเวลา
อ๋อปกตินี่เพิ่นนอนอยู่หลุมหรืออยู่อยู่ตาราง
อยู่ลุ่มเด้เด้บ่นอนเพิ่นแล้วหั้น
อ๋อเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะอ๋อนอนอยู่นี่บ่
แล้วก็แม่ก็ลง แม่นแหละแม่ก็ลงมานอนนำเพิ่น
โอ้คิดว่านอนทางในบ่ได้นอนทางในบ่
บ่เพิ่นนอนนอกนี่ทางในยังบ่ทันโบกยังบ่ทันหยังนะลูกมันแลยังเปื้อน
อ๋อ ตอนน้ำท่วมหั้น
แม่น
แม่นแล้วเนาะปีน้ำท่วมหนักๆหั้นปีสองพันสิบสิบเก้าบ่
โอ้ยลำบากหลายตอนน่ะ
ตอนนั้นท่วมหมดท่วมตั้งแต่เมืองชลจนฮอดแก่งกอกเนาะ
เพิ่น แม่นแหละ
ปีหนักๆค่ะ
<coughs> เพิ่นนี่แหละย้านกว่าหมู่ไห้อยู่บัดอันเขาเจ้าบัดมีเรือมีแพเด้เขาเจ้ามาเอากันแซวๆๆๆเพิ่นก็ให้แต่กลางบ้านหั้นแหละเอาไปแม่ก็วนนำเครื่องนำของบัดน้องผู้ชายผู้นั้นผู้หนึ่งหั้นบัดไปทำงานกรุงเทพว่าซิซะบัดหลังโควิดนี่แหละมา
ปีที่ อ๋อ โอ้ผู้ลาหั้นไปทำงานกรุงเทพ
ผู้หลา แม่นแหละมาแล้วมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกอยู่ในกลางบ้านเรานี่แหละเดะๆเดะๆอยู่ก็นั่นดอกลูกเอ้ยแม่ก็อืม
อ๋อ และอันโตลูกสาวอีแม่หั้นเพิ่นสร้างครอบครัวแล้วบ่
ไป บ่
ยังบ่ได้สร้างครอบครัว
ไปรับจ้างว่าซิซะมื้อใดได้ออกอันมีงานแหละเขาเจ้าจ้างไปล้างถ้วยล้างบ่วงในเรือนดีเรือนหยังหั้นแหละไป
ได้เป็นเงินเดือนหรือว่าได้เป็นเงินวัน
ลางเทื่อเขาก็ให้แสนหนึ่งไปล้างหั้นเด้ไปล้างถ้วยในงานในหยังหั้นนะเขาปั้นให้มันหลายคนเด้แล้วก็ปั้นแล้วก็ฝากมาให้แม่แม่ก็ซื้อข้าวให้กิน
อ่าแสดปกตินี่ลูกสาวอยู่พี้หรืออยู่พู้น
อยู่พุ่นอยู่สวรรค์พู้น
อยู่พู้นอยู่แล้ว แต่ถ้าบ่มีงานคือบ่ได้เงิน
บ่ได้เงินแหละก็อยู่กับเขาแล้วบ่อยากมาเด้
พี่น้องบ่
อันเอื้อยฮักเอื้อยแพงเขาอีต้นนั่นแหละเขาอีต้นอีดูแลเขาเอาอยู่นำส่ำซุมเจ้านี่แหละลูกส่ำนี้แหละมันหักก็ดีอืออือ
อ๋อแล้วเขาไปเฮ็ดเวียกนำ อ๋อแล้วก็ มีงานแล้วจึงได้เงินได้คำแต่ว่าคันบ่มีงานแต่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
เอออยู่กับเขาอยู่ เพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วก็
บ่ได้จ่ายเงินบ่ได้เช่าห้องอยู่
แม่นแหละ บ่อยู่นำเพิ่น
มีแต่บ่ได้เงินซื่อๆ
อยู่นำเอื้อยฮักก็ว่าแม่นนะแฮกฮักแฮกแพงแล้วอยู่นำเพิ่นซื่อๆยามมีงานแล้วเพิ่นจั่งเอาไปเฮ็ดนำได้แล้วจั่งฝากมาให้แม่นะคันคันบ่ได้ไปมีงานแล้วก็อยู่ใน
อ๋อ
อยู่ในเรือนหั้นแหละอยู่นำเพิ่นเฮ็ดเวียกให้เพิ่นหั้นแหละพอได้กินคันมาก็บ่จักแนวเฮ็ดแนวทำเด้ลูกบ่จักแนวเฮ็ดหยังหาหยัง
โดย
อืม
อ่ะปกติเพิ่นให้แม่เดือนละเท่าใดลูกสาว
โก๊ยบ่จำกัดดอกลูกเอ้ยลางเทื่อก็ให้ดอกเดือนนี้หั้นคือหาก็ให้เงินแม่หั้นสองแสน เดือนก่อนหั้นบ่ได้ เพิ่นว่าบ่ได้ยังบ่มีงานเด้อแม่เอ้ยอยู่นำเพิ่นกินข้าวกินน้ำนำเพิ่นซื่อๆอยู่นำเพิ่นอยู่นำเอื้อยซื่อๆแม่ก็เลยว่าอ้าวพออยู่แล้วก็อยู่ไปอยู่ไปนำเพิ่นซะก่อนเซินซ้ำเพิ่นเปิดเมืองไทยเมืองมอญแล้วจั่งไปหาไปเมืองไทยว่าสิซะบัดนี้แหละ
อ๋อ อ๋อสิให้ลูกไปไทยอยู่
หักแต่มันก็บัดบ่อยากไปหั้นเด้คิดย้านคิดหยังหั้นนะไปก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดปอดอก
เราเราเราเรียนจบมเจ็ดอยู่บ่
เรียนจบมหยังอีอันนั้นจ้อยเรียนจบมหยังก็มมสอง
โอ้แสดงออกเวียกออกออกโรงเรียนโดนแล้วบ่นี่
โดนแล้วแต่น้อยๆพู้นแหละแต่อันตอนน่ะมันบัดแม่บัดไปหางมหอยงมเม็นแม่บัดหามาบ่ได้มันหยังหั้นเด้มันก็ตัดสินใจออกแต่โรงเรียนแล้วก็ไปเอาไปรับเอาแม่อยู่เซอยู่หยังหาบหอยหาบหยังมาหั้นเด้มาขายซื้อสู่กันกินแบบว่าเป็นครอบครัวอนาถานะลูกเอ้ยพออยู่ไปได้อยู่ไป
อ่า ก็อ่าแสดงว่าเมื่อก่อนตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ครอบครัวก็คือว่าบ่ได้ขาดเคินหยังแม่นบ่
เออก็พอได้กินได้อยู่เพราะว่าเพิ่นก็เป็นพนักงานหั้นนะก็เพราะเงินเดือนยามได้เงินเดือนแล้วก็ได้
บ่ได้เป็นไฟฟ้าพอได้กินได้อยู่ อ่า แล้วบัดนี้ พ่อเพิ่นเสียแล้วก็คือสิแม่นได้แต่เงินเงินหยังก็เขาเอิ้นว่าเงินสวัสดิการแล้วก็
อืม อันพนักงานก็บ่แม่นพนักงานอันนั้นนะนางบ่แม่นพนักงานอันพนักงานตายตัวดอกพนักงานอันแบบ
อาสาสมัครบ่
แม่มันแบบว่าอันบ่แม่นรัฐหลวงแท้หั้นนะสิแม่นหมวดไฟฟ้าเขาเจ้าลงมาแต่เวียงหั้นเด้รัฐวิสาหกิจเออ
โอ้รัฐวิสาหกิจ
เออย้านว่าแบบนั้นแหละ
อาๆ
<coughs> เห็นหน้าบัดสมมุติว่าเพิ่นตายไปแล้วก็แบบว่าเพิ่นบ่ได้ไล่เงินแบบอันอันนั้นให้กินแม้ว่าเพิ่นเอาเงินให้โลดแล้วก็แล้วหั้นนะ
อ่าได้เงินเป็นก้อนบาดเดียวแล้วก็เบิดคืออีพ่อเนาะ
อืม
แล้วก็บัดนี้
แล้วก็แล้ว
เอ่อแล้วบัดนี้อันคือลาวนี่เดะอันน่ะนอกจากเจ็บป่วยแล้วมีอิหยังมักเจ็บมักโซอยู่บ่แบบว่า
เจ็บได้อยากไข้ไข้ขึ้นได้นี่บัดอยากไข้แล้วไข้ขึ้นมือตีนไข้อุ้มทูมอยู่สิเอาไปโรงหมอโรงหมอก็เอาไปยากแม่ก็เอาไปยากนะจักเฮ็ดวิธีใดเอาไปคำคำยู่ใส่ล้อไปบัดไปหามขึ้นโต๊ะขึ้นเตียงลำบากรำคาญลางเทื่อหั้นมักมักเป็นอยู่ลางเทื่อเพิ่นกินบ่อันนั้นเด้ลงท้องมักลงท้องมักหยังหั้นเด้เพิ่นกินลางเทื่อของกินมันค้างหั้นเด้ของกินค้างมาหยังหั้นเด้ลางเทื่อแม่ไปเนาะลางเทื่อค่ำมืดจั่งได้มาลางเทื่อข้อยไปลกกาดำนาเด้ยามนาซอกนาแซงไปรับจ้างเขาแล้วก็มาแล้วบัดกินของกินเก่าเจ็บท้องมักเจ็บท้อง
ลงท้อง อ่า
เพิ่นน่ะ
ขับถ่ายยังก็สะดวกอยู่บ่
บ่บ่สะดวกดอก
สาวปลายปีแล้วเดะเนาะ
แม่นแหละบอกเลย
บ่อยากได้เมียบ่ <laughs> อย่าว่าอยากได้เมีย
<laughs>
อืม
บ่บ่อยากมีเมียติบ่อยากสร้างครอบครัวบ่
บ่
เป็นหยัง
น้ำแม่แหละ
เอ้าแม่ก็แม่ว่า
อืม
บ
ผู้อื่นเขาก็แต่งงานหมดเจ้าบ่อยากมีบ่
่ บ่แบบนี้มันยังแม่แหละ
อืมเพิ่นว่าบ่มีไผเอาดอกเพิ่นดอกเพิ่นว่า
<laughs> เออว่าบ่ได้เดะคนแบบว่า เป็นแบบเพิ่นก็มีเมียหลายเด้คืออยู่ต่างประเทศหั้นเด้บ่ได้มีค่าก็ยังได้เมียฮอดเป็นนางแบบพู้น
โอ้ยเพิ่นอันนั้นลูกเอ้ยเพิ่นอันครอบครัวเพิ่นก็สิสมบูรณ์
หั้นบ่อยากได้เนาะ
บ่อยากได้แล้ว
อันน่ะอยากได้หยังก็ที่ว่าติดต่อหาทีมงานเรานี่
เด้อ
<laughs>
เออขึ้นเด้อ
อยากได้รถเข็น
เออ
รถเข็นสิไปขี่ไปไส
อืม
สิขี่ไปไส
ขี่มันขี่ขี่เนี่ย
อ่า
ขี่ปีน
เออรถเข็นก็รถเข็นต่ำหั้นแหละแบบว่าต่ำเบิ่งเบิ่งแม่สิใส่ให้
อ่า
เขียนต่ำเนี่ย
อยากได้รถเข็นต่ำ
อืม
อืม
สิขับเป็นบ่
เฮียนเอา
จะบาเด้อเรียนเอาเนี่ย
เรียนเอาแหละ
<laughs>
คันใดรถเข็นนี่สิขี่ไปไส
ขี่เลาะเล่น
เขาเรียนมันขายเนี่ยวัดเนี่ยมันตรงเนี่ย
ยันไปฮอดวัดพู้อยู่ข้อยนี่ข้อยย้านไปฮอดวัดพู้
เขาติดเนี่ยเรียนวัดตรงเนี้ย
ขึ้นแท่นี้บ่
เนี่ยเลย
เออนอกจากได้รถเข็นแล้วอยากได้หยังอีกแหน่
จะบาเด้อ
จักแหละเด้อนะ
<laughs> จักละเด้อ อยากคิดว่าอยากได้เมียบ่อยากได้
<laughs>
เออ
เนาะ
อืม
เออ
เงินได้บ่อยากได้บ่
เป็นอย่างเดียว
เงินได้บ่อยากได้บ่
เออ
โอ
ฮะ
้
<laughs> โอ้ยอยากได้แต่รถเข็นบ่อยากได้เงินเนาะ
ย เออ
เป็นหยังคืออยากได้รถเข็น
แล้วมันเอาขี่แหละ
อยากไปนี่แหละ
เอาขี่
เออ
หาแล้วจะขี่ไปไส
ขี่นั่งกันขี่นั่งกันเนี่ยขี่นั่งกันเนี่ย
ขี่ลงน้องนี่น้องไกลๆหนึ่ง
เออ เอาขี่ว่าขี่นั่งไข่เลย
ขี่ลงไกลๆนี่
อืม
มีมันไก่เลย
อืมอะเคยๆๆๆๆๆ
แล้วเดี๋ยวนี้หั้นนะที่ย่างไปจั่งซี้น่ะเจ็บบ่นี่
มามันดันเลยนี่
มันด้าน
โอ้มันดาดบ่
นั่น อืม
เออแบบว่าอันนั้นมันดาดเนาะ
มันด้านแล้วลูกเอ้ยมันได้หลายปีเลย
จะบ่รู้สึกแล้วเนาะ
หลายปีมันดันเลย
มันคล้ายๆแบบจุ่มของเราที่นั่งขัดสมาธิโดนๆแล้วมันอันนั้นเนาะ
แม่นแม่น หามันมันเออมัน
อืม
อืมเวลาเวลานอนนี่นอนนอนจั่งใดนี่
มันแข็ง
นอนแข็งนอนนอน
อ๋อนอนตะแคง
เออ
หงายก็หงายแบบตีนพับไว้
อ๋อ
ยามเขาเอาซุเพิ่นเอาเงินเอาหยังให้นี่โอ๊ยเสื่องนี่นับไว้นี่ดีปานใดได้ลางเทื่อแม่บ่มีเงินเสียค่าฟืนค่าไฟแล้วก็ใบ้ออกมาเอาให้มื้อนี้ก็เสียค่าน้ำเด้เพิ่นซื้อน้ำ
อ๋อ อา บ่แล้วอันคือแบบว่าคือแบบว่าความจำความหยังนี่ดีปกติ
<laughs> ดี
อืม
ดี
สมองขยายปกติ
แม่น
เนาะ
จื่อไผมา
จื่อ
ไผมายืมนั่นยืมนี่
คือคือ คือเลารู้ความหมดแบบเราเลยบ่
รู้รู้ความนี่ก็รู้ความจำก็ดีอยู่หากท้อแต่ไปบ่ได้อันเบื้องหนึ่งเด้เบื้องผายนี่มันลอยเด้เบื้องผายน่ะได้จับผ้าจับหยังก็ได้เบื้องน่ะจับไปค้อนหยังได้เบื้องนี้บ่ได้
อ่า
นี่ไงฮะ
อืมมันมันแบบมันมันลอยมันหยัง
อ๋อ
มันเลยมันเลยมันไม่เป็นเลยเออ
เบื้องนี้ลอย
เป็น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 
เออ
เบื้องนี้มันเป็นได้เกาะ
มันลอย
โอ้มันลอย
จะเกิดขึ้น
ว่าจะเกิดยกให้เอื้อยเบิ่งดู
อ๋อ
นั่นนั่นตัวบ้าน
อืม
ไล่จะเกิดพูน
ฮะ
น่าจะเคยพุ่นแบ่งแบ่งนะ
ถ่ายก็บ่อยากสะดวกดอกของเฮานั่งเนาะเฮานั่ง
อ่า ยกได้หั้นหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นแล้ว
อ๋อ
เฮานั่งมันบ่อยากสะดวกแล้วถ่ายมันหยังของลำไส้เฮา
ถ่ายก็บ่อยากสะดวก
บ่อยากสะดวกแต่ก่อนแฮ่งเต็กเป็นเดือนจั่งได้ถ่ายบางเทื่อแม่จนไปซื้อยาสวนยาหยังมาให้สวนให้หยังออกยันลำไส้มัน
ไหล
โอ้แล้วเวลาถ่ายนี่นะยุ่งยากบ่เวลาเขาไปถ่ายนะ
บ่ทำทำ
คลานไปนั่นแหละค่ะ
บ่บ่เวลาเรานั่งเรานั่งจั่งซี้มันเป็นชักโครกนั่งบ่หรือชักโครก
ปกติ ปกติ อืม
บ่เป็นอันนั้นโลดแม่เฮ็ดเป็นอันนั้นโลดไปมันก็นั่งแป๊ะๆนี่นั่งแบบนี้แล้วมันก็ขึ้นไปนั่งในหัววิทย์หั้นโลดเดะมันก็อ่าตัวเองได้หั้นเดะแล้วก็มันอนามัยมันแล้วมันก็คลานออกมาพอแต่มันเปื้อนหั้นแหละเปื้อนมันหยังคลานออกมาบางเทื่อแม่ก็เอาสาดยามฝนมาแม่เอาสาดปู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 เรือนฮ้อมบ่ได้อันนั้นจังว่าเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นสิบ่หึง
เหยียบ โดย อ๋อบ่เป็นหยังบ่
<laughs>
อ๋ออ่าแต่ว่าห้องน้ำก็อยู่หลุมเนาะ
เฮ็ดอยู่ลุ่มให้
อันแล้วเดี๋ยวนี้หั้นอีแม่ก็นอนนำเพิ่นอยู่หลุมนี่บ่
แม่นแหละยามเพิ่นตกเตียงกลางคืนสองกับลูกนี่แหละ
สามคนหั้น อ๋อก็นอนแบบนี้เลยเนาะ
นอนแนวนี้เลยแล้วแหละ
โอ้บ่ได้นอนอยู่ในอีก
อืม
อ๋อ
นอนอยู่แนวนี้พาเพิ่นนอนอยู่นี้
แต่เตียงนี่ก็ค่อนข้างสูงเติบอยู่เดะเนาะขึ้นแนวใดซะเตียง
สูงปีนแหละเพิ่นก็ขึ้นแล้วก็เอาหัวเข่าเพิ่นเกาะขึ้นเกาะตีนนั่นเกาะเตียงน่ะขึ้น
ขึ้น ขึ้นอันนี้ได้ขึ้นให้เบิ่งได้บ่
เพิ่นอยู่
ไหนแหละ
ลองลองเบิ่งดูอยาก
ขึ้นดูนี่นี่ขึ้นเตียงตัวนี้ให้เอื้อยเบิ่งดูนี่นี่ขึ้นแบบนี้
สิเป็นหยัง
ขึ้น
อ๋ออยากเบิ่งเวลาขึ้นเตียงไปขึ้นเตียงตัวนั้นเลยก็ได้นะอยากรู้ว่ามันสูงขนาดนั้นน่ะขึ้นจั่งใดหั้นนะ
ขึ้นเบิ่งดูลูกไปขึ้นให้เอื้อยเบิ่งดู
ไหนแล้วไม่ได้ไง
ไป
ลองเบิ่งดู
อ่ะอยู่อ่ะอยู่
นั่งนะ
อ่ะอยู่
นั่งอยู่เตียงเทิงหั้นแหละลูกนอนพานอนนะกินน้ำบ่ลูกให้กล้วยกินกล้วยเด้อกินกล้วยเด้อเอาน้ำมากินได้ลูก
โอ้ ย
ขึ้นให้เอื้อยเบิ่งแหน่ลูกหลา
อืม
อันไม้มันทับบ่ทับอันนั้นบ่
บ้าทะดะ
คำมาคำว่าอยากตัดขามัน
บ่ทับไว้เนาะ
ดัก
ลงแน่
เฮ็ดแนวนี้เนาะ
เนาะตัดให้มันต่ำๆหั้นเด้ๆๆๆขึ้นแนวนั้นแหละ
ขึ้นแนวนี้เนาะ
อืม
ขึ้นเองลงเอง
อ่ะแสดงว่าอาบน้ำมาก็ต้องเปื้อนคือเก่า
นึกวันไหนแล้วมันแข่งก่อนนี่มันแข่งมันแข่งก่อน
จ้า ซักก็บ่รอดหั้นแหละซักมือ
มันแข่งก่อน เออ
ซักมือเดียวของมือเบื้องหนึ่งมันเฮ็ดงานบ่ได้เด้เฮ็ดได้แต่เบื้องหนึ่ง
แนวนี้เนาะ
อืม
บัดยามฝนตกแล้วแถวนี้มันบ่เปียกเบิดบ่
เปียกแล้วลูกเปียกจื้นแล้วมันก็คานโอ๊ยลำบากลำบากหลายคำได้ว่าได้อันนั้นนี่อันมันเปื้อนเด้มันเปื้อนมันหยังแล้วก็ไปเช็ดเปื้อนบ่อยู่บ่นอนเฮ็ดน่ะแม่ก็ลงมานอนนำลูกนั่นแหละบ่มานอนก็จักสิเฮ็ดแนวใดอยู่นำลูกนั่นแหละ
แม่นแต่ว่าทางในก็ยังบ่ได้อยู่เนาะ
บ่ยังลูกยัง
ยังยังไม่บุก
ยังบ่ได้โบกเลยมันบ่แล้ว
มาแล้ว
ก็บ่ได้ปะให้นอนอีกแล้วบัดนี้ผู้เดียวสมมุติว่านอนอยู่ห้องบัดฝนตกพาลงยันงูยันเงี้ยวขี้เข็บไปงอดเข้าไปเห็นนี้
เดี๋ยวสิลงแล้วมาทายแม่ตอนลง
พะทะนางให้เอื้อยเบิ่งดูตอนดู
แต่ว่าคือบ่นอนในเอาบ่โบกอะเอาอันนั้นเตียงใส่นะจะนอนอยู่ในใด
ลางเทื่อแม่ไปมันบ่ได้เอาเตียงเอาหยังเข้าฝนตกมันหยังอะไรยันแม่ยันงูยันขี้เข็บเข้าไปดิมันน้ำมันอันนั้นวางหันก็งูเข้าย่านมันอันอันนั้นมันนอนอยู่ในหลุม
จอด
อ๋ออ่าลงก็ลงแบบนี้เนาะ
อืม
เอาเอาจังได้ลงก็เมื่อกี้ลืมเห็น
เอาทางก้นนั่นแหล้วปีนก้นแล้วก็เกาะขึ้นลงคือกินนี่นะ
โอเคแล้วอ๋อ จิ้นลงอยู่
เอาตีนลงก่อน
จิ้นก่อนเนาะจิ้นมันเลยมันแห้งอยู่
เบิ่งเด้อหมดหมด
อืม จิ้นมันยังไม่แห้งอยู่จิ้นมันเนี่ย
อ่าเบิ่งนั้น
จิ้นก็ขึ้น
ทุยแล้วนั่งกินนอนกิน
คือคือแห้งนี่นะมีสำนีมาแต่เกิดบ่หรือว่าเดี๋ยวนี้มันน้อยลง
ทำนี่แหละลูกปกตินี่แหละไปมาได้แบบนี้
อืมน้ำหนักจักโลก็
บ่ได้ติดเบิ่ง
ปีเนาะ
เดี๋ยวเอา
แว่นอายุสักปีน้ำหนักจักกิโล
บ่ได้เคยขึ้นซิ่งจักเทื่อ
แม่อุ้มบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้มีสิ่งบ่
บ่ได้เด้
ซ้ำนี่
ได้ซิ่งเฮานี่
บัดเด้
โอ้ยมันได้เข้าไปได้
หักแม่พิมพ์หัก
คนละ สิ่งอันนี้
<coughs> ขึ้นแล้วแหละขึ้นไปนะ
ไม่ยก พิมพ์หัก
โอ้กลัวแล้ว
อันนี้เนาะสรุปมาก็คือเพิ่นอยากได้แต่รถเข็นเนาะเพราะว่ามีความจำเป็นก็คือที่เราเห็นหั้นได้ใส่หัวเข่าในการคลานไปเนาะจนตอนนี้หัวเข่ากระด้านละแต่ว่าเรื่องรถเข็นหั้นตอนนี้เรายังบ่มีงบประมาณมาเนาะแต่ว่าเราอ่ามาถ่ายให้แฟนคลับเบิ่งเนาะบางเทื่อผู้ที่ว่าเพิ่นมีใจใส่ศรัทธาอยากช่วยเพิ่นเนาะแล้วเพิ่นจึงได้เห็นหั้นนะซึ่งผ่านมานี่เราเคยไปช่วยน้องมิกกี้คนหนึ่งเพิ่นก็มีความพิการอ่ากระดูกพกน้ำทับเส้นใยสันหลังแล้วก็ย่างบ่ได้แล้วก็ย่างแล้วตัวเอ้ยอ่านั่งแนวนี้เนาะคันคันเคยเบิ่งคลิปเรานะใส่ออกทางหลังหั้นนะ
ใส่
อืม
แม่นใส่ออกทางหลังแล้วก็แข้งเราก็แบบนี้แหละแล้วมีแต่แต่ว่าแข้งหั้นพับมาทางหน้าอันนี้เพิ่นพับไปทางหลังเนาะ
นางนางคุบกบ
แม่นแล้วเราเคยซื้อหั้นราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าสิบพันกีบเนาะสำหรับรถเข็นหั้นนะแต่บ่แน่ใจว่ารุ่นเดียวกับที่ซื้อให้น้องเมกี้เลาสินั่งได้บ่หั้นนะเราก็บ่ต้องได้ถามประสานไปทางร้านขาย
คนสูงแล้วก็ขึ้นบ่ได้ก็นั่งก็อยากได้แล้ว
อัน ขายตัง สูงบ่ อ๋อต้องแม่นเป็นรุ่นต่ำเนาะ
อืมมันต่ำเอา
รุ่นต่ำอาต้อง
ขึ้นได้อยู่หากเวลามันโก้ยนั่ง
เวลาสิไป เวลาสิไป
เออมันเวลามันไปมันลงอะไรมันแบบว่า
ไปนะ มัน
สมมุติว่ามันเอาหัวเอาหัวไป
มันเพิ่นเข็นลักษณะแบบใดแล้วมันเข็นแบบอันเป็นคัดไปบ่เลยแบบว่าอันหมูตีนเอาหมูตีนเอา
มันต้องได้ยู่ตีน
อยู่ตีนอยู่ตีน
หมูตีน
ยู่ตีนบัดนี้มือเพิ่น
ธรรมดาก็ได้
อยู่ตีนบัดเบื้องเดียวบัดบัด
มือ มือเพิ่นบัดสิบ่แข็งแรง
มือบัดบ่แข็งแรงเลย
ปรับแบบอันเข็นอันมันสิมีตีนแบบน้อยก็มี
แบบน้อยบ่
เคยไปอันดูแลคนแก่ว่ามันจะมีตีนแบบน้อยก็มีน้อยมันสิต่ำ
แบบน้อยเนาะรุ่นต่ำอ่ะเดี๋ยวจะถามลองเบิ่งเนาะแต่ตอนนี้ยังบ่รับปากแต่อ่าถ่ายให้แฟนคลับเบิ่งบางเทื่อเพิ่นแบบอ่าช่วยงบประมาณเฮามานะลาจึงสิติดต่อหาใหม่อีแม่เอ้ยติดต่อหาเอื้อยสมอนจะสมอนก็ได้เนาะโดยอ่าสำหรับรถเข็นเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ว่าอยากช่วยเหลืออ่าน้องแว่งมากก็สามารถติดต่อมาได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เฮาก็ยังเฮางบประมาณที่มาใส่กิจกรรมทั่วไปแม่นเฮาใส่หมดหั้นนะอ่าอันนี้ให้ไว้เป็นซื้อ
แบบน้อย
สาธุ
ขนมซื้อหยัง
อืม แค่
<laughs> โดย
ขอบใจ
เดี๋ยว
ขอบใจเด้อ
<laughs> ว่าได้ก็ว่าใหม่เด้อ
เดี๋ยว
ขอบใจเด้อเว้าก็บ่ได้อยากเสีย
เด้อ เด้อเด้อ
โดยโดยโดย
ขอบใจ
อืมอืม
อ่าเสียไปซื้อหยังเงินค่ะ
ซื้อลูกซี
ชื่อกิจินเด้อ
ซื้อลูกชิ้นกัน
ซื้อ ลูกชิ้น
เออ
ซื้อหยังอีกวันนี้
ทำไมให้กินเด้อ
ซื้อน้ำอ้อยกินนี่แหละ
ซื้อน้ำอ้อยกินแหละเอออ่ะกะเนาะพี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ว่าอยากช่วยเหลือน้องแว่งเนาะเพิ่นอยากได้รถเข็นซึ่งรถเข็นที่เราเคยซื้อผ่านมาให้น้องมิกกี้ก็คือราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าสิบพันกีบหรือว่าประมาณ
เออ
สี่พัน ปลายกว่าบาทนี่แหละเนาะก็สามารถติดต่อมาหาพวกเราได้เนาะถ้าอยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะมาแวะน้องแล้วก็สิกลับบ้านเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับตอนนี้สบายดี
สบายดีลูกสบายดีเพิ่นดูบ๊ายีบายดูลูก
สวัสด บ๊ายบาย
<laughs> ทาง
พากะลี่นะ
ลียามยาม